ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ วันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับใคร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ใบแรกนะคะ สิบถ้วยชาวธาตุน้ำนะ King of Cups ธาตุน้ำ Knight of Wands ชาวธาตุไฟนะคะ The World วันเสาร์ Temperance ราศีธนู Two of Swords ธาตุลม Ace of Wands ธาตุไฟนะคะ เจ็ดไม้เท้า สองถ้วยธาตุน้ำธาตุไฟ แล้วก็ธาตุลมเจ็ดดาบ ใต้สำรับเป็น The Star ชาวราศีกุมนะคะ มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่ และก็เป็นคนที่ตัวคุณเองก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะคะ ในหัวในใจของเขาตอนนี้มันรู้สึกได้ว่ามีแต่คุณอยู่ตลอดเวลาเลยอะ ตัวเขาเองเนี่ยน่าจะมีครอบครัวที่จะต้องคอยดูแล แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่พลังงานส่วนใหญ่แล้วนะ ตัวเขาน่าจะเป็นคนโสด เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่จะต้องดูแลครอบครัวซึ่งเป็นพ่อแม่หรืออาจจะดูแลลูกๆ และจากหน้าไพ่เนี่ยอาจจะมีถึงสองพลังงานสองคนเลยนะคะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ เป็นชาวธาตุน้ำกับธาตุไฟเนาะที่เด่นๆ และเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะจบลงไปหรือได้มีการแยกย้ายต่างคนต่างอยู่ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานะหรือที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขาเลยก็ได้ บางคนเนี่ยก็อาจจะอยู่ไกลกันคนละจังหวัดคนละประเทศเลยก็ได้ การสื่อสารส่วนใหญ่ของคุณและเขาที่ผ่านมาน่าจะรู้จักกันทางสื่อโซเชียลออนไลน์หรือติดต่อกันทางสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ คุณและเขาเนี่ยรักกันค่ะ แต่ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ เพราะอาจจะมีเรื่องมือที่สาม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ความต่างในเชื้อชาติศาสนาหรือครอบครัวอาจจะไม่เห็นด้วย ในตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณและเขาเนี่ยจะอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยจะมาพยายามคอยสอดส่องดูชีวิตคุณดูความเป็นไปของคุณแทบจะตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะคะ Seven of Swords Temperance เนี่ย เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรไปที่ไหน ทำอะไรอยู่กับใครเนี่ย เขาแทบจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวของคุณเลยนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขากำลังเก็บข้อมูลรวบรวมเรื่องราวการกระทำของคุณไว้ เพราะว่า เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วก็อยากที่จะต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคเนี่ยให้ผ่านพ้นไปให้ได้ เพราะดูเหมือนว่าเขายังรู้สึกว่ายังมีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วเขาก็ยังคิดแล้วก็รู้สึกหาทางแก้ไขกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้ปัญหานั้นจบลงแล้วก็ผ่านไปให้ได้ จะทำให้คุณและเขาเนี่ยได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Angel Answer ช่วยนำทางนะคะ ช่วยหาคำตอบกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ คุณควรจะรอ หรือควรจะไปต่อกับชีวิตดี Angel Answer ว่ายังไงคะ ว้าว ภายในไม่กี่สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นคะ ว้าว มีสิ่งที่ดีกว่าเดิมกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้ Trust จงเชื่อใจและเชื่อมั่นว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นแน่นอน และก็ใต้สำรับนะคะ Take Action แน่นอนเลยค่ะว่าเขาคนนั้นนะคะกำลังจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วก็จะทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ยได้กลับมารักกันอีกครั้งอย่างแน่นอนเลยค่ะไพ่คำตอบของนางฟ้าก็ช่วยมายืนยันอีกเสียงเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นกำลังจะ take action กับคุณในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับไพ่ทาโร่ในตอนแรกเลยนะคะ เขาพยายามสอดส่องชีวิตคุณตามติดชีวิตคุณทุกช่องทางเลยค่ะ เพื่อที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้เลยนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยยังไม่ปล่อยมือคุณไปอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าคุณยังรอเขาอยู่นะคะ ก็เตรียมตัวได้พบกับความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิม อาจจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ คุณพร้อมที่จะเจอเขาแล้วหรือยังคะ เดี๋ยวเราลองมาเปิดไพ่ Oracle ไพ่ข้อความดูนะคะว่าสิ่งที่อยู่ในใจของเขาตอนนี้ที่มีกับคุณเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากรู้จังว่าเขาคิดที่จะทำอะไรแล้วก็คิดอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ You are mine คุณเป็นของฉัน เราเกิดมาคู่กัน ไม่มีใครในโลกที่สามารถแทนที่คุณได้ เราถูกสร้างมาเพื่อคู่กัน เราถูกกำหนดไว้แล้ว และฉันเป็นของคุณและคุณก็เป็นของฉันเพียงเพียงผู้เดียว เราเคยทำสิ่งนี้มาก่อนและจะทำมันอีกครั้ง เขาจะไม่ปล่อยให้คุณเนี่ยไปเป็นของคนอื่นอย่างแน่นอนค่ะ I miss you ฉันคิดถึงคุณ วันนี้ฉันคิดถึงคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ ดวงตาของคุณ รอยยิ้มของคุณ เสียงของคุณ กลิ่นของคุณ สัมผัสของคุณ ฉันคิดถึงคุณทุกสิ่งทุกอย่าง จำไว้ว่าเราเคยเชื่อมโยงกันทางกายมาตลอดชีวิต ความรักที่ฉันมีต่อคุณนั้นไร้ขอบเขต และไม่มีเงื่อนไข ฉันคิดถึงคุณที่อยู่ข้างฉัน ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหน ฉันก็ตามหาคุณในทุกๆที่ Message of Love ข้อความแห่งรัก ฉันคิดถึงคุณนะที่รัก ถึงแม้ว่าคุณจะคิดว่าฉันไม่ได้คิดถึงคุณก็ตาม ฉันคิดถึงคุณทุกๆวันทั้งกลางวันและกลางคืน ฉันอยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ วันของคุณผ่านไปได้อย่างไรเมื่อไม่มีฉัน บางครั้งฉันก็สงสัยว่าคุณคิดถึงฉันบ้างไหม ฉันรู้สึกอยากเอื้อมมือไปหาคุณที่รัก และฉันสัญญาว่าฉันจะกลับไปหาคุณ Thinking ตอนนี้เขากำลังคิด ตอนนี้ฉันกำลังคิดถึงคุณ คิดถึงคุณเสมอ ไม่ว่าจะไปที่ไหน บทเพลงที่ฉันได้ยินทำให้ฉันคิดถึงคุณ มันทำให้ฉันเปราะบาง และคิดถึงคุณมากขึ้น Sleepless ฉันนอนไม่หลับ ความวิตกกังวลทำให้ฉันนอนไม่หลับในตอนกลางคืน ชีวิตฉันเปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่ได้พบกับคุณ ฉันพยายามหาคำตอบว่าทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ฉันไม่อยากเสียคุณไป แค่คิดว่าคุณจะไม่อยู่กับฉันแล้ว ฉันก็นอนไม่หลับตอนกลางคืนในทุกๆคืน เอาเป็นว่าหน้าไพ่นี้เนี่ยสอดคล้องมาตั้งแต่ไพ่ทาโร่คำตอบนางฟ้านะคะ จนมาถึงไพ่ออราเคิลข้อความใจในใจของเขาเนี่ย ก็บ่งบอกได้เลยว่าเขาคิดถึงแต่คุณน่ะ แน่นอนค่ะว่าเขาจะ Take Action ในเร็วๆนี้ เพราะว่าคำตอบของนางฟ้าก็มาช่วยยืนยันอีกเสียงแล้วว่าเขาเนี่ยคงทนไม่ไหวที่จะเสียคุณให้กับคนอื่นนะคะ ถ้าใครรออยู่ก็ขอให้โชคดีนะคะ